สวัสดีครับผมนายเขมทัศน์ดีวันรหัสนักศึกษา65044691ครับ
สวัสดีครับ ผม นายนาคินพระคุณครับ รหัสศึกษา 65046153ครับ
สวัสดีครับผมนายภูริดาจันทร์รหัสนักศึกษา650 46499ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรวิทย์อาทิตย์วรัตนารหัส 65051190 ครับ
สวัสดีครับ 65051652 นายพรหมรุณสายชาติครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนัท มาตราชนะครับรหัสนักศึกษา 65056760 ครับ
ครับผมเดี๋ยวพวกเราก็จะมาสรุปเรื่องของ grammar กันนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่อง modal and phrasal modal นะครับ modal verb เนี่ย คือหนึ่งในกริยาช่วยที่มีกริยาที่มีความหมายในตัวของมันเอง และจะสามารถใช้ในหลากหลายได้หลากหลายมากครับ ถ้าเทียบกับกริยาช่วยอย่างอื่นเนี่ย อย่างเช่น verb to do verb to have แล้วก็ verb to be เป็นต้นนะครับ โดย modal verb เนี่ยมีหลักการใช้ตามตัวอย่างดังนี้นะครับ ก็คือ subject บวกด้วย can could shall should will would may might must แล้วก็ ought to บวกด้วย infinitive ครับ ต่อไปนะครับก็คือ phrasal modal นะครับ คือเป็นกลุ่มกริยาที่มีความหมายเหมือน modal verb เลยนะครับ ก็คือมีรูปคำที่ไม่เหมือน modal verb กล่าวคือเป็นคำกริยาเป็นกริยาช่วยของ verb to be และ verb to have ต้องตามหน้าเท่านั้นนะครับ และ ใช้แทนกันได้นะครับ โดยตัวอย่างมีดังนี้นะครับ ก็คือ subject บวกด้วย have had to be allowed to be permit to be supposed to used to แล้วก็ have better บวกด้วย infinitive ครับ ต่อไปนะครับก็คือ modal and phrasal verb นะครับ คือ ผมจะมาพูดถึงหลักการใช้นะครับ ในหลักการใช้เนี่ยจะเป็นหลักการใช้ที่ตายตัวเหมือนกับ และไม่เหมือนกับเป็นกริยาหลัก ในการใช้ modal and phrasal modal เนี่ย จะมีรูปแบบในการใช้ในแต่สถานการณ์นะครับ อย่างแรกก็คือบอกถึงความสามารถ อย่างเช่น can could be able to อย่างที่สองนะครับ บอกเพื่อความเป็นไปได้นะครับ อย่างเช่น can might may must อย่างที่สามนะครับ บอกเพื่อขอความอนุญาตนะครับ อย่างเช่น can be allowed permit to may must อย่างที่สี่นะครับ ก็คือบอกเพื่อคำแนะนำและความจำเป็นนะครับ อย่างเช่น should ought to has better have had to must และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือบอกเพื่อความคาดหวังนะครับ อย่างเช่น be supposed to ครับ
Present perfect tense นะครับ จะใช้ระบุช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในอดีต และส่งผลมาถึงปัจจุบันนะครับ โดยรูปแบบ grammar คือ subject บวก has have บวกช่อง 3 นะครับ ถ้าเป็นปฏิเสธคือเติม not หลัง has have ถ้าเป็นประโยคคำถามให้นำ has had เนี่ยมาไว้ข้างหน้านะครับ ตัวอย่างเช่น I have lived in Bangkok for one year. Present perfect continuous นะครับ จะพูดถึงช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในอดีต และยังคงเกิดขึ้นจนถึงมาถึงปัจจุบันนะครับ รูปแบบโครงสร้างก็คือ subject บวก has have บวก been บวก verb ing นะครับ ถ้าสมมุติเป็นประโยคปฏิเสธก็นำ not ไปใส่หลัง has had ถ้าเป็นประโยคคำถามเนี่ยก็ให้เอา has had ไปไว้ข้างหน้านะครับ ตัวอย่างเช่น She has been cleaning her house since last night นะครับ แล้วก็วิธีสังเกต perfect นะครับ มักจะมีคำว่า already yet just แล้วก็ even นะครับ แต่ even มักจะเจอในประโยคคำถาม
Gerund เป็นคำกริยาที่เติม ing ซึ่งทำหน้าที่เหมือนคำนาม สามารถอยู่ได้ทั้งหน้ากลางและหลังของประโยคมี 4 แบบดังนี้ Gerund ที่ทำหน้าที่เป็น subject Eating vegetable and fruits is good for your health. Gerund ที่ทำหน้าที่เป็น adjective Tom avoid talking to his boss. Gerund ที่ทำหน้าที่เป็น complement Their knowledge is learning something every day. Gerund และยังมี gerund อีกตัวหนึ่งที่ยังใช้คำหลังคำคุณศัพท์บางคำได้อีกด้วย คือ They are afraid of losing the match. และยังมีอีกตัวหนึ่งบางกลุ่มหนึ่งที่ gerund สามารถวางไว้ข้างหลังคำกริยาบางกลุ่มได้ ดังนี้ try suggest และ recommend Infinitive คือรูปของกริยา ที่ยังไม่ได้ผันเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว infinitive จะคำนึงถึง present infinitive บ่อยที่สุด โดยหลักๆแล้วจะมีการใช้อยู่ 2 ประเภท infinitive with to เป็นการเติม to ด้านหน้า infinitive เช่น to sit to remember และ infinitive without to จะเหมือนกับกันกับตัวเมื่อกี้ แต่ไม่เติม to ด้านหน้า infinitive ตัวอย่างเช่น sit และ plant โดยส่วนใหญ่แล้ว infinitive with to จะเอามาใช้เพื่ออธิบายจุดประสงค์หรือความคิดเห็นตามตัวอย่างตามด้านล่างนี้ การใช้ infinitive แบบใช้ to เพื่อบอกเป้าหมายหรือความตั้งใจของการกระทำ Your sister has gone to finish her homework เพื่อเป็นประธานของประโยค To understand statistics, that is our aim. Infinitive to เพื่ออธิบายบางสิ่งที่สามารถใช้ได้หรือนำมาใช้ The children need a garden to play in และการใช้ infinitive to เพื่อบอกความคิดเห็นหรือเพื่อตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง This is the right thing to do. และยังมีอีกกลุ่มกริยาบางตัวที่ to ได้ใช้ เช่น aim try threaten และ undertake Infinitive without to ยังเอามาใช้ในตัว verb เพื่อให้ประโยคนั้นฟังดูดีมากขึ้น การใช้ infinitive แบบ without to หลังกริยาช่วย He should give her some money. Infinitive without to หลังคำกริยาที่แสดงการรับรู้ She felt the spider crawl up her legs. Infinitive without to หลังสำนวน They had better work harder on their homework.
Infinitive without to คู่กับ while While leave before the end of the game.
ในส่วนต่อมาครับก็คือ adjective clause คือคำคุณศัพท์ที่มาแบบของอนุประโยคที่ขยายคำศัพท์เหมือนของ adjective ธรรมดาแต่ว่าจะยาวกว่าโดยจะมีรูปแบบการใช้อยู่ 2 แบบ ตัวอย่างแรกก็คือ relative pronoun ซึ่งใช้แทนคำนามอย่างเช่น คนก็จะใช้ who whose whom เพื่อขยายประธาน ส่วนสัตว์และสิ่งของก็จะใช้ which เพื่อขยายประธาน และสามารถใช้ให้หลากหลายได้โดยสามารถใช้ that ในการกล่าวถึงหรือขยายประธานได้ เช่น Pisa were the shoe that he bought in Italy และอย่างที่สองก็คือ relative adverb นะครับ เป็นคำกริยาวิเศษณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งหลักการใช้ก็คือเพื่ออธิบายขยายความคำที่อยู่ข้างหน้า ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการใช้ where ใช้เพื่อขยายคำนามว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน และ when ใช้ขยายความว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เช่น I know the town where you live และ They talking about an era when a promise was promised.
ก็ต่อไปนะครับจะเป็น comparative กับ superlative นะครับสองอย่างนี้ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่ากับขั้นสูงสุดครับ โดย comparative ก็คือการเปรียบเทียบของสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง หรือเป็นการเปรียบเทียบคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งครับ โดยจะเติม er หลัง adjective เช่น Peter is taller than Mike แต่ถ้าคำนั้นมีมากกว่า 3 พยางค์จะต้องใช้คำว่า more ครับ เช่นChinese is more difficult than English ต่อไปก็จะเป็น superlative ครับ ก็คือขั้นสูงสุดโดยจะเติม s หลัง adjective และจะต้องเติม the ไว้หน้า adjective เสมอครับ เช่น Peter is the tallest in the class แต่ถ้ามีสามพยางค์มากกว่าสามพยางค์ขึ้นไป จะใช้คำว่า most ครับ เช่น Chinese is the most difficult languages ครับผม
และแล้วก็มาสู่ passive voice passive voice คือประโยคที่อธิบายประธานด้านหน้าประโยคนั้นเป็นฝ่ายถูกกระทำโดยเป็นการผันจาก active voice หรือรูปปกติของ 12 tense ที่เราเห็นณปัจจุบันนะครับ โดยจะมีการนำประธานที่เป็นคนสัตว์สิ่งของมาไว้หน้า แล้วตามด้วย verb to be is am are และ past participle หรือ verb ช่อง 3 ในกรณีที่เป็น passive voice นั้นจะต้องเติม by ตามด้วย subject ที่เป็นคนเท่านั้นเพื่อบอกว่า subject ตัวนี้เป็นผู้กระทำให้กับ object ที่อยู่ด้านหน้าประโยคนะครับ โดยจะสามารถพูดตัวอย่างได้ดังนี้ครับ Tin sets machine system on this computer อันนี้เป็น active ถ้าผมผันเป็น passive ก็จะได้เป็น this computer is set machine system by Tin นั่นเองแหละครับ และนี่ก็คือ tense ทั้ง 12 tense ที่ active voice และ passive voice สามารถผันกันได้นะครับ ขอโทษขอโทษโอเค ขอ
สาม
เออไม่เป็นไร
ขอบคุณที่ทนฟังรอนะครับ
สอง
หวังว่าจะได้ทุกคนได้สาระความรู้กันมากมาย ไม่มากก็น้อยนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอ English Summary นะครับ ของ EPC 222 ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ฮะ